สวัสดีค่ะพบกับช่องน้อง nam review วันนี้จะมารีวิว วัดสถลธรรมารามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัด และก็นี่ก็จะเป็นโบราณสถานเก่าแก่นะคะ ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆวัดค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ ลมพัดตลอดเลยค่ะ และก็ร่มรื่นมากเลย มีบริเวณกว้างขวาง และเห็นไกลๆนะคะ เป็นศาลเจ้าแม่ค่ะ แต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไรไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ กลัว แล้วก็ นี่ค่ะจะเป็นองค์พระพุทธรูปใครว่างนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามา สักการะกันได้นะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยค่ะ บริเวณรอบๆวัดก็จะมี ต้นไม้ แล้วก็ กว้างขวางมาก นี่ดูนะคะ ในวัดนี้ไม่ได้มีแค่ ความร่มรื่นอย่างเดียว นี่มีเขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้นะคะแต่นี้เป็นผสม แต่ขอเรียกว่าชะนีก่อนก็แล้วกัน นี่น้อง ขี้อ้อนมากเลยนะคะ บอกไว้ก่อน แต่ตัวเนี้ยเห็นอ้อนๆแบบนี้นะคะ กัด เจ้าอาวาสมาแล้วนะคะ กัดคนเลี้ยงมาแล้ว น่ารักมากเลยค่ะ นี่ ตอนแรกเขาจะให้จับมือก่อน ถ้าจับมือโอเคจากนั้นก็เกา เท้า เกาเท้าแล้วก็เกาก้น สบายใจเขาเลยแหละ นี่นอนเลย นอนแผ่แล้วทีนี้ <laughs> ที่นี่นะคะ ไม่ใช่มีแค่ชะนีนะคะ ยังมี สัตว์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว เดี๋ยวเรามาดูแมว น่ารักน่ารักที่นี่กันบ้าง น้องชะนีมานานจัง <laughs> ที่นี่นะคะ ยังมีแมวมากมายเลยค่ะ หลากหลายสีสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ ก็น่ารักเหมือนกันเป็นแมวที่หายากนะคะ วิเชียรมาศค่ะ ไปเจอมาพอดี แต่รู้ไหมคะว่าหลังจากภาพนี้เกิดอะไรขึ้น น้องกัดค่ะ โหดร้ายมากเลย เห็นเงียบๆแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวนาคค่ะ ตัวนาคนี่น่ารักขี้เล่นมากเลยนะคะ เขาจะไม่มีให้อาหารนะคะ เขาจะให้ชมอย่างเดียว เอาละค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามช่องน้อง nam review ด้วย อันนี้แวะไปเก็บภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งของสถานที่ต่างๆมาให้ รอบหน้าอาจจะพาไปที่ไหนอีกเนี่ย ต้องติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย